ไปพากย์เสียงมาค่ะ เฮ้ยไอช่าก็พากย์ที่สตูดิโอตลอดอยู่แล้วเนี่ยเออไม่ได้หมายถึงสตูดิโอปกติที่ไอชาไปประจำนะ คือ คราวเนี้ยหมายถึงว่าจะไปพากย์เสียงที่สตูดิโอของกันตนาค่ะ ว้าว ตื่นเต้นมากเลยเนี่ยครั้งเนี้ย ว่าแต่ว่าพากย์เรื่องอะไรนะอืมถ้าอยากรู้แล้วก็ในปกคลิปก็ก็น่าจะบอกอยู่แล้วนี่คะเอ้ยจริงด้วย เมื่อกลุ่มก่อการร้ายลึกลับปรากฏตัวขึ้นมา หวังจะกวาดล้างมนุษยชาติที่มีอัตลักษณ์ โดยคิดว่าการมีอัตลักษณ์เหล่านี้คือเป็นภัยต่อมนุษยชาติในอนาคต ถึงคราวที่เหล่าฮีโร่ทั่วโลกจะต้องรวมตัวกันเพื่อช่วยโลกใบนี้ไว้ ครับว่าแต่ว่าชอบพากย์เป็นตัวอะไรอ่ะ <laughs> เป็นตัวประกอบค่ะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเป็นตัวประกอบที่มีความสำคัญนะ แล้วคือที่รู้สึกตื่นเต้นที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของการได้พากย์งานหนังโรงนั่นเองนะคะลงศพไม่ใช่โรงหนังว่าเดี๋ยวตีเลยนะชนเจลไอ้บ้าไอ้ไอ้อย่าอย่าตีเจลอย่าตีเจลเจลพี่ไปแล้ว คือแบบสำหรับไอชานะคะ การได้พากย์งานระดับภาพยนตร์มันเป็นแบบเรียกได้ว่าเป็น goal ในชีวิตเป็น achievement หนึ่งเลยก็ว่าได้นะ คือเวลาที่แบบไปดูเอ่อไปดูหนังในโรงอะไรอย่างเงี้ยก็เคยแอบคิดนะว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามันมีเสียงเราเข้าอยู่นั้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะอะไรแบบนี้แล้วนี่ก็เป็นงานเอ่องานที่ได้พากย์อ่าพากย์ในแบบในโรง ครั้งแรกเลยนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยอาจารย์สรุปไปพากย์หนังหรือว่าไปพากย์ Anime นะ เอ่อ ไปพากย์ Anime ที่เป็นหนังในโรงภาพยนตร์ พอใจยัง พอใจยัง นี่แน่อย่าตีเจลอย่าตีคือ แต่ถ้าจะให้เล่านะคะ มันก็แบ่งออกเป็นหลาย part อะค่ะ คือเรื่องของการเดินทางไปพากย์เสียงไอชา ไม่ได้จบแบบไปถึงแล้วพากย์เสียงแล้วจบเลยนะคะ แต่จริง ๆ ไปถึงพากย์เสียงแล้วก็จบเลยจริงๆ <laughs> เอ้าอะไรกันครับเนี่ยเอ้ย แต่ว่ามันมี story มากกว่านั้นนะ โอเค อันดับแรกก็ต้องเรื่องของการเดินทางเลยค่ะ ขึ้นชื่อเรื่องการจราจรในกรุงเทพที่มียอดอันดับต้นๆของความรถติด เช่นเดียวกัน Virtual Idol เองก็มีวันแบบนั้นด้วยเหมือนกัน ไม่เชื่อดูเลยค่ะ ไม่ต้องไปไหนกันแล้วเนี่ย ประเด็นก็คือการไปพากย์เสียงครั้งเนี้ยไอชาเพิ่งกลับมาจากสอบ แล้วก็โดนพี่โปรดิวเซอร์ค่ะ ให้ช่วยถือกล้องถ่ายเป็นแบบถ่ายแบบ vlog อะไรอย่างเงี้ย ก็คือยังต้องเป็นตากล้องเองด้วยนะคะ เขาเรียกว่า DP อะไรนะ DP ย่อมาจาก Director of Photography มมันหมายถึงอะไรอ่ะ ตากล้องอ่ะ ก็ก็พูดไปแล้วไง อะไรกันครับเนี่ยอยู่ดีจุดเฉียวก็ <laughs> จุดเฉียวอยู่ดีเหมือนจบนิเทศมา ไปเรื่อยๆอย่างมั่นคง
นี่มันมาถูกทางกว่าเนี่ย
อย่าดิ
ดูดิมันมันเหมือนแบบ
ทำไมมันดูเปลี่ยวๆชอบก้นอะกลัวตอนนี้มันเป็นป่าแล้วนะ แต่การถ่าย vlog ครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะ คือมันเหมือนไปล่าท้าผีมากกว่าค่ะอ๋อใช่ใช่ใช่ล่าท้าผีแต่ว่าจุนเฉียวไม่ได้ไปนี่ ใช่อาจารย์ลืมเอาเชลไป แต่เชลไปด้วย ทางจิต เชลอยู่กับไอชาตลอดเวลา ใช่ค่ะ เหมือนไปถ่ายรายการล่าท้าผี แถมทำท่าว่าตอนแรกจะหลงด้วยนะคะ ไม่เชื่อดูบรรยากาศได้เลย
ครับ อ่า ไม่ทราบว่าคุณมีเรื่องราวประสบการณ์ขนหัวลุกต้องการจะเล่าไหมครับ
ที่ซอยเนี่ย
คุณเคยผ่านด้วยเหรอ
มีประวัติ ไม่เคยนี่ที่ไหนยังไม่รู้เลยไม่แต่ทุกที่คนจะมีประวัติไงแบบว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่ก็อยู่มานานแล้วเนาะ
เออแบบ ใช่ตอนยุคนั้นน่าจะเป็นทงนาแถวเนี้ยผมว่าใช่โซนเนี้ยแถวท้องนานะ
อ๋อเหรอ มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้น
ใช่
ในทุ่งนาเพราะว่า
ตาสีกับตาสามไม่ถูกกัน
ตาสีกับตาสาไม่ถูกกัน
คนหนึ่งแย่งปลา คนหนึ่งขโมยไก่
เอ้ยต้องมีอะไรนะลูก
ลูกหมาชื่อดำนะ ลูกหมาก็แก้ว
สรุปมาทำรายการผีหรือมาไปถ่าย vlog ไปพากย์เสียงเนี่ย ว่าแต่วันนี้คุณคุณพากย์พากย์เรื่องอะไรนะขออีก
อ่า My Hero Academia The Movie ค่ะ
พากย์เป็นตัวอะไรครับ
ภาคเป็นตัวที่ ชื่อ คือระหว่างทางอะค่ะ มันมืดมากเลย คือมั่นใจว่าตอนนี้ทีมงานตัดคลิปออกมาได้แบบ ดูดูเหมือนรายการล่าท้าผีมากแน่ๆเฮ้ยน่ากลัวมากเลยเอ้ย ถึงจุดนี้หลายๆ คนคงน่าจะเดาได้แล้วนะคะว่าไอชาได้พากย์เป็นตัวอะไร ใช่ไหมใช่ไหมอยากรู้ต้องไปดูในโรงนะ
คุณเคยพากย์งานแบบสเกลนี้ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ สเกลเออไม่เคยพากย์นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ไอชาได้พากย์หนังโรงอะตื่นเต้นมากคือแบบว่า ตอนนั้นที่พูดถึงเรื่องเอ่อ goal อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป้าหมายว่าอยากจะทำอะไรบ้าง หลังจากนี้ ก็แบบว่ามีการพูด
อีสานคุณเมื่อกี้น่ากลัวมากเลย
โอ๊ยคุณอย่าพูดดิ อะไรกันครับเนี่ย โดนขัดเพราะว่าเรื่องสารตายายนี่นะ ไอ้บ้าเอ้ยไม่เข้าใจว่าทำไมชอบพูดเรื่องผีตลอดเลยฮะ ใช่ใช่เฉียวกลัวเฉียวกลัว แต่แต่แต่เฉียวไม่ได้ไปนะ ใช่ แต่ว่าเฉียวกลัวไว้ก่อน เฉียวสันกลัวเฉียวกลัว เออแล้วแต่เลยอ่าแต่ว่าระหว่างทางนะคะ เจอ night market ด้วยค่ะ ไอชาชอบ night market มากเลยนะ อยากไปเดินค่ะ แต่ว่าเอ่อพี่โปรดิวเซอร์บอกว่าไม่ได้ไปพักงานก่อน มืดจัง
ที่เราจะไปเนี่ยมันคือ
อ่ะ
ห้องพากย์ที่ชื่อว่าอะไรห้องพากย์กันตนาเขาบอกจุดสังเกตคือ มันมีตู้โทรศัพท์สีสีแดง
จุดสัง ตุ๊กตาโทรศัพท์สีแดง มันเป็นจุดสังเกตได้ขนาดนั้นเลยเหรอไหนไหนต้อง
คุณคิดว่าตอนที่เราจะหาสีแดงเจอในความมืดไหม
ผมต้องลองดูแล้วแหละ แล้วคือถ้าตัดภาพกลับมาดูตอนนี้นะคะ คือมันมืดมาก ไอ้ชาคิดไม่ออกเลยว่า จะหาตู้โทรศัพท์สีแดงเจอได้ยังไงอะคือเจียวว่ามันยากอยู่นะจ๊ะไม่รู้ว่าจะแบบว่า จะทำได้ดีไหมแต่ว่าจะพยายามให้เต็มที่นะคะ ก็สำหรับใครที่อ่าตั้งใจจะไปดูก็ฝากดูไอชาด้วยนะคะ
ฟังดูไม่ใช่
หลังจากนั้นก็หลงทางนิดหน่อยด้วยค่ะฮะหลงทางเหรอ คือคิดว่าน่าจะไปถูกนะคะ แต่ว่า แต่ว่ามาถึงที่นี่ได้ยังไงก็ไม่รู้อะ
คุณเราอยู่แถวไหนเนี่ยนี่มันริมบึงแถว
ริมบึง
รัชดา นี่มันที่ไหนเนี่ย ว่าแต่ก่อนอันนี้คุณไปไหนมานะ
อะอะ
ก่อนก่อนมาภาคงานคุณทำอะไรมา
อ๋อก่อนก่อนพักงานสอบค่ะ
นี่คือสอบเสร็จมาภาคต่อเลย
สอบเสร็จแล้วภาคต่อเลย
โอ้โห
ใช่ ถ้าเกิดว่าใครที่ตั้งใจไปดู My Hero นะคะ ก็ฝากดูไอชาด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ตั้งใจไปดูไอชาก็ฝากดู My Hero ด้วยนะคะ อะ โอเค ในที่สุดหลังจากที่เดินทางมาเรื่อยๆ ไอชาก็ได้เดินทางมาถึงที่หน้าทางเข้าสตูดิโอพากย์เสียงแล้วนะคะ โอ้โหบอกได้เลยว่ามืดมาก คุณอย่ามาพูดในช่องผมนะ
อ้าวขอโทษแต่มันน่ากลัวมากเลยพูดเหมือนกันนั่นแหละใช่ นี่มันนี่มันห้องภาคใช่ไหมเนี่ย
ตู้โทรศัพท์สีแดงตู้โทรศัพท์สีแดงเห็นแต่
ศาลพระภูมิ
อุ้ยคนตรงนี้น่ากลัวมากตายแล้ว
ตู้โทรศัพท์สีแดงอยู่ไหน นี่มันดูเหมือนลานจอดรถอะเดี๋ยวนะ มันมันอยู่ไหน
ต้องตรงไปอีกปะเพราะว่าเหมือนมันจะต้องตรงไปอีกนะ
ใช่ใช่อีกสักแปดสิบเมตรแปดสิบเมตร
โอ้ย โอ้ ย คุณคือจาก footage รู้เลยอะว่าข้ามแบบว่าลูกระนาดอะ
ใช่
และในที่สุด พวกเราก็เจอตู้โทรศัพท์สีแดงแล้วค่ะ ว้าว สุดยอดไปเลย แต่เอาจริงๆ ไม่คิดว่าจะเจอได้เลยนะ ดูสภาพจากตอนขับรถสิคะ คิดว่าจะเจอได้ยังไงกันคะ แต่ถามว่าเจอไหม เจอ
หาที่จอดรถ
โอ้นี่ไงโทรศัพท์สีแดง
อุ้ยโอ้โห มัน มันดำมากเลยในจอเนี่ย
ต้องอ่าเอาผม
มันมันคงจะแดงแหละถ้ามันเช้า
ใช่ใช่ใช่มันน่าจะใช่อันนั้นแหละค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจอดตรงนี้นะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวถ้าคุณจอดตรงนี้เราก็จะได้เห็น เราก็จะได้เห็น เห็นตุ๊ดโทรแป๊บนึงค่ะพี่
อ้าใครโทรมา
พี่พี่ผีเสื้อโทรมา พี่ผีเสื้อโทรมา
อ่าโอเค โอเค จะจอดรถแป๊บนึง
แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตตัดสายนะคะแหละ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในรายการกุปป้าท้าผี
ที่นี่ ที่นี่มีประวัติไหมครับ
ที่นี่
ผมผมไม่รู้ที่ที่เฉย
เอ่อเอาเรื่องตู้ตู้โทรศัพท์ ตู้โทรศัพท์สีแดง
ตู้โทรศัพท์ ไหน
ตู้โทรศัพท์
ไหนตู้โทรศัพท์เดี๋ยว
อันนี้อันนี้
ผมจะเดินไปที่ตู้โทรศัพท์อืม
นี่คือตู้โทรศัพท์สีแดงอุ้ยดูน่ากลัวมากเลยอะคุณ
ใช่ใช่บรรยากาศน่ากลัวมาก คือตอนนี้เราต้องรอครับ เราต้องรอ เพราะว่า
อ่าว่ายังไม่ถึงคิวเรานะคะ
ใช่ ระหว่างนี้เราดูลานจอดรถไปก่อนนะ
อืมอืมอืม
รู้สึกไงบ้างตอนนี้
อืม รู้สึกวังเวง แต่ว่าตอนนี้คือตอนที่เรามาตอนแรกๆอะค่ะ คนคนไม่ค่อยเข้ามา
อ่า
แล้วมันก็เลยดูมืดมากๆอันนี้แบบว่า มีอันนี้คือมีเยอะแล้วนะเหมือนเหมือนอยู่ในหนังผีมากๆเลยอะแบบถ้าสมมติว่ามี element ที่
นี่ไง element ที่ที่ที่เหมือนผีสุดในอันนี้เลย
element element
อันนี้เหมือนเลยเดี๋ยวคุณเปิดไฟอีกทีได้เหมือนเลย นี่นี่นี่ครับ นี่คุณคุณคนคนสาดคุณสาดไปนู่นคุณคุณนี่
อ๋อมันไม่
นี่ไงเห็นไหม
อ๋ออ๋อ
โอ้ยเหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือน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 
นี่ลองเดินลองเดินลองเดิน นี่นะ
element ที่เหมือนกับหนังผี ถ้าจะต้องมีเพิ่มก็คือต้องมีแบบว่าเป็นอาคารร้าง อันนี้ไม่ร้างแล้ว
มันดูไม่ล้างแหละ
เป็นไงคะ บรรยากาศเหมือนรายการล่าท้าผีไหม แต่ว่าตอนไปถ่ายไม่เจออะไรนะคะ ไม่ไม่เจอ ใช่ไหมนะ ใช่ไหมนะ
สตูดิโอนี้มีเรื่องราวของนักพากย์คน
ที่
ที่เขา
หายตัวไป
ใช่เข้าไปในห้องพากย์แล้วไม่ได้กลับมาอีกเลย
หายตัว
เพราะว่ายังแก้งานอยู่ ซึ่งก็คือฉันเอง
ฉันเอง นายเอง
ปกติเขาเขาไม่ทำ vlog ตอนกลางคืนแบบนี้นะ นี่มันไม่ใช่รายการ vlog อะนี่มันรายการล่าท้าผีชัดๆเลยแบบบรรยากาศมันได้มาก
จริงคุณอุ้ยคุณผมนึกถึงแบบ
ๆอืม
อะไรนะ
อะไรอะไร
ห้าแพร่งอะตอนที่สี่อะที่มันมีอยู่ในรถอะ
พูดแล้วขนลุกเลย
คุณเคย คุณเคยดูไหม
เคยดูผมดูผมดูตั้งแต่สี่แพร่งห้าแพร่ง
ที่มันจะมีแบบรถใช่ไหม
ที่มันเป็นสุสานรถปะหรือว่าเป็นร้านโรงรถเอ้ย
เป็นโรงจอดรถลานจอดรถ
อ๋อไม่ไม่มันเป็นไฟแนนซ์รถยนต์อันนั้นน่ะ
อะเหรอ
เออไฟแนนซ์รถยนต์
เอ๊ะเราคุยกันเรื่องเดียวกันอยู่ไหมใช่แต่ว่ามันมีรถแหละ
<laughs> โอเคแล้วแล้วมันมีผีในรถไหม
จำไม่ได้อะ
อ้าว
ผมผมปิดตาไปประมาณครึ่งเรื่องอะ
คุณดูครึ่งตาปะ
ไม่ผมดูอย่างนี้เลยผม
ดูปิดปิดปิดตาเลย
แบบปิดปิดแล้วก็แหวกนิ้วนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะเห็นเป็นเห็นเป็นซี่ๆเหมือนกำลังแอบดูคนอาบน้ำอะแต่ว่าจริงๆก็คือดูหนังผีค่ะ
ถ้าถ้าถ้า เนี่ยผมว่ามันจะพีคมากเลยเว้ยถ้าเกิดเราแบบเราเอาเราเอาพุทไปตัดใช่ไหม
หืม อืม
แล้วก็แบบแล้วเราเจออะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ มันอยู่ในคลิป
เอ้ย
เออแล้วก็
มานั่งแบบว่าทีมทีมมานั่งเช็คอีกทีนึงแล้วแบบว่า
ใช่
มัน
มี
มีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นใน footage footage หาย
ใช่เช่นแบบ เออ แบบเจอเจออะเจอเจอ
อืม เจออะไรบางอย่าง
ผมก็จะส่งอุ๊ย คุณเป็นไร คุณสะดุ้งผมตกใจด้วยเลย ปั๊มน้ำไงบอกแล้วปั๊มแต่เมื่อกี้มัน
เมื่อกี้มันน่ากลัวมากเลย
เออจังจังหวะมันได้จังหวะมันได้
ผมสะดุ้งโหยงเลยไอ้บ้า
อืมค่ะ
เนี่ยเล่นเยอะ ไม่เอาแล้วค่ะ หยุดเลยนะ เดี๋ยวมาจริงหรอกนะคะ ไม่เอา หลังจากที่รอกันมาสักครู่หนึ่ง ในที่สุดก็ได้เข้ามาที่ห้องพากย์แล้วนะคะอุ้ยบรรยากาศบอกได้เลยว่าต่างจากที่เคยไปมาเลยนะทั้งอุปกรณ์แล้วก็การมี director คอยมากำกับงานพากย์ให้ด้วยนะคะ สุดยอดคือแบบเป็นห้องที่มีแค่ แค่โต๊ะแบบเหมือนโต๊ะเรียนเลยอะน่ากลัวมาก จากใจของไอดอลที่แบบว่าเพิ่งสอบเสร็จมาแล้วต้องมาเจอโต๊ะที่เหมือนโต๊ะเรียน แล้วก็มีหนังสือวางอยู่เป็นตั้งนะคะอะอันนี้เป็นบทพากย์นะคะไม่ใช่
อ่ะคุณคุณบอกชื่อหนังอีกที
อ่า
ให้ให้โอกาสไปอ่าน
My Hero โอ้ย My Hero Academia The Movie World Heroes Mission
อืม
อ่า
โอเค
ว้าว
สู้ๆนะครับ
สู้ตายค่ะ
ชน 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 โอเคโชคดีนะครับ เดี๋ยวผมออกไปรอข้างนอก
ให้ให้ครับผม
สวัสดีครับพี่เติ้ลนะครับ ให้เสียงพากย์เป็นมิโดริยะอิซุคุ วันนี้ก็มาช่วยดูน้องไอชานะครับ ที่กำลังลงเสียงเรื่อง My Hero Academia The Movie ชื่อภาคอะไรนะ
รวมพล
รวมพล
ฮีโร่กู้วิกฤตโลก
ฮีโร่กู้วิกฤตโลก อ่า แล้วก็มาดูกันนะครับ วันนี้น้องไอชาเราจะเฮ้ยเต็มที่ขนาดไหน น้องไอชารับบทอะไร ต้องไปดูในโรงภาพยนตร์กันนะครับ เอ้ยขายเก่งอะเนี่ย
หนังหนังหนังฉายเมื่อไหร่หนังฉายเมื่อไหร่ฮะ
นักฉายวันที่ 6 มกรานะครับ กับรอบจริงเนาะ
อ่า แต่ว่ารอบพิเศษจะเป็นวันที่ 25 และ 26 ธันวาคม
ใช่ครับ
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนอ่ะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแบบว่าเสร็จอย่างงงๆ อะไรแบบนี้ <laughs> เอ๊ะตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ว่าอาจจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวทุกคนเราไปดูกันในโรงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดู My Hero ก็ฝากไอชาด้วยนะคะ ใครอยากดูไอชาก็ฝาก My Hero ด้วยนะคะ
เอ๊ะ นี่ไอชาเหรอ
โอ้ยใช่ค่ะนั่นใครคะเนี่ย
เดกูเอง
เฮ้ยจริงเหรออะไรครับเนี่ยแล้วนี่ใครครับเนี่ย
จริง
สวัสดีค่ะ ไอชา
อ้า
ใครอะครับ
อุรารากะโอชาโกะ
เดี๋ยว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 
คุณนารากะนี่วันนี้เราอยู่กับน้องไอชาเลยนะ
อืมนั่นสินะตื่นเต้นจังเล้ยนะเด
โอ ย
อุ้ย
กุคุง
นั่นน่ะสินะ
โอ้โหตื่นเต้นผมเหมือนอยู่ในการ์ตูนเลย
โอ้ย อยากจะบอกว่าไอชาน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นฮีโร่ได้นะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เพราะฉะนั้นมากินผมของเดกุมา
ไม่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  no no no
เอาไม่เอาเหรอ เอาไม่สุขภาพเหรออ๋อ
เอ๊ะเอ๊ะ
อดสแมัชเลยอะ
เออเออไม่ไม่ไม่ดีมั้งคะ ผมนี่แบบว่า โอ้โห
ถามหน่อยสิมันยังไงบ้างเหรอ
คะ
รู้สึกแบบพอพอพากย์เสร็จวันนี้วันแรกเนี่ยครั้งแบบโอ้อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกหรือเปล่าหรือเป็นครั้งแรกวันนี้วันเออไม่ใช่สิเริ่มหมดแล้ว
วันนี้วันแรก
ขอโทษทีวัน
วันนี้วันแรกก็คือหมายความว่าอ๋อเอาพรุ่งนี้พี่ขอนัดแกนะครับ ไม่นะคะ ไม่นะคะอย่าทำแบบนี้กับหนูเลย
อาแต่ว่าพอดีวันนี้เราก็มีนัดแก้มาคนหนึ่งแล้วเหมือนกันนะ แต่คิดว่าคงไม่มีแกล้
หวังว่าไอชาจะต้องไม่โดน
เอ๊ะ เอ๊ะ
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะคะ
ใช่
คงไม่โดนหรอกมั้งคะ
ใช่ครับอืม
บทก็มีอยู่อีกนึงไม่น่าโดนหรอกมั้ง
แต่ว่าเป็นบทสำคัญมากเลยนะ
อ่า
ถ้าอยากรู้ว่าสำคัญขนาดไหนต้องไปดูในโรงภาพยนตร์กันนะ
ใช่ใช่ใช่ไปดูกันนะคะกับ
อืม
My Hero Academia The Movie
My Hero Academia The Movie
World Heroes Mission
World Hero Mission
รอบพิเศษ 25-26 ธันวาคม
รอบปกติ 6 มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์
และนั่นคือเรื่องราวการเดินทางไปบุกห้องพากย์เสียงแบบภาพยนตร์ครั้งแรกของไอชานะคะ ถ้าใครอยากดูไอชาก็ไปดูไอชา ส่วนถ้าใครอยากดูไอชาก็ไปดู My Hero ด้วยนะคะ <laughs> bye ค่ะ โอ้ยอย่าลืมกด sub ไปด้วยนะ sub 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 ไลน์ sub ไลน์
ขายเก่งมากเลยอะคุณวรากา
ขอบคุณนะเดกุคุง
อา ไม่เป็นไรเราก็ขายเก่งพอกัน แต่เราว่าไอช่าจะขายเก่งกว่าเราก็ได้นะ
คุณ ผม ผมหัวเราะจนกล้องสั่น